บทที่ 1 นะคะ บทที่ 1 จะเป็นเรื่องของการอ่านมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ คำที่ใช้มาตราตัวสะกดแม่กก ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอไก่ รอเรือ คอควาย รอเรือ เช่น คำว่า หมวก หมวกเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ เราจะใช้กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันไปซื้อหมวกที่ตลาด ภาพต่อไปนะคะ คือคำว่า สุนัข สุนัขเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ เราใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างประโยค สุนัขวิ่งเล่นอยู่ในสนาม ภาพต่อไปนะคะ คือคำว่า บริจาค บริจาคเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ เราใช้คอควายเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ วันนี้ฉันไปบริจาคเลือดมา ภาพต่อไปนะคะ คือคำว่า เมฆ เมฆเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ เราใช้คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ก้อนเมฆมีสีขาวค่ะ ภาพต่อไปนะคะ คือคำว่า จักร จักรเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ เราจะใช้กอไก่รอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ แม่ใช้จักรเย็บเสื้อที่ขาดค่ะ ภาพต่อไปนะคะ คือคำว่า สมัคร สมัครเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ เราใช้คอควายรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการสมัครงานค่ะ